อืม
ทำยังไงให้สังคมเป็นอริยะ
อ่าอริยสังคม
ใช่ อริยะคือสิ่งที่มันสูงที่มันประเสริฐเนาะ
อริยะคือ ผู้เจริญ
ครับ
อ่ะอย่างเช่นเราบอกว่าเรากราบไหว้ถือเป็นสรณะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
พระสงฆ์ในที่นี้ต้องเป็นอริยะบุคคล
อือหือ
อริยบุคคล
ควรอ่าจำเป็นต้อง
คนที่เจริญแล้ว
อืม
อืมเป็นผู้ประเสริฐ
ใช่ไหม เออ เราจะทำยังไงในสิ่งที่บอกว่าเราสังคมที่อยู่มันมีความเสงเคร่งนิดนึงว่ะ เราจะต้องแก้ไขมันยังไง เอาอะไรมาเป็นข้อวินิจฉัย
อ่า
ให้กลุ่มคนเป็นอริยชน
ใช่
ให้ได้
อ่ะเรามาดูกันจริงๆมันโยงได้ทั้งการเมืองการเมืองก็โยงได้นะ
อืม
เอออย่างเช่น
ครับ
เราดูว่าหนึ่งเนี่ยเขามีอาสวะมัจฉริยะป่ะ
อาสวะมัจฉริยะมัจฉริยะ
แปลว่าอะไรครับพี่บี
แบ่งแย่งกันเรื่องที่อยู่อาศัย
คือ
แบ่งแย่งกัน
ใช่เรื่องที่อยู่อาศัย
อืม
ชาตินี้กูไม่เข้าเว้ย
อ๋อ
เออ ไม่ได้ นี่พื้นที่ฉัน
พื้นที่ของคนของเรา
นี่คนของเราเท่านั้น
คนของคนอื่นห้ามเข้า
ไม่ได้ เนื้อที่พื้นที่ไม่ได้
อืม
ครับ
มาแบ่งแยกกันไม่ได้ บางทีบ้านอยู่ติดกันนะโอ้โหใบไม้หล่นมานิดนึงเนี่ยโอ้มันจะฆ่ากันตายอ่ะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ใช่ไหม นี่ไง คืออาสวะมัจฉรินะ คือไม่ได้แบ่งกันเรื่องสถานี นี่คือที่ของกู
อ๋อ
เออใบไม้ไม่ได้ มันไม่ตัด
อืมอืมอืม
พอตัดไปบอกร้อน
อ่า <laughs> เอาใจไม่ถูกเลยอย่างงี้
เออ วางขยะมาเหลื่อมหน้าบ้านสองเซน
ไปหาเรื่องละเป็นเรื่องละอืม
อะไรอย่างนี้เออ ทั้ง ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราด้วยนะ
ครับ
อืม
เปิดเสียงเพลงเสียงดัง เราจะบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่ถือสาก็ไม่ใช่
อ๋อ
แต่แบบเขาก็ควรจะรู้ว่าอะไรที่มันพอเหมาะพอสมด้วยทั้งคู่เราดูซิเรามีแบ่งแยกกันเรื่องขอบเขตหน้าที่ไอ้ไม่ใช่หน้าที่ไอ้ที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
<laughs> อืมอืม ครับ ที่อยู่อาศัย อืม
นะสองเขาเรียกว่ากุลมัจฉริยะ
คุณละมัจฉริยะ
คุณละมัจฉริยะ
คือแบ่งแยกกันว่ากลุ่มกูเว้ยนี่คนละกลุ่มเว้ยไม่ไอ้กลุ่มนั้นมันเป็นพวกไม่เจริญเว้ย
อย่างนี้แบ่งที่ตัวบุคคลแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่
อ่า
คนละเชื้อชาติเผ่าพันธุ์กันคนละพวกกัน
อ
อืม
อ่าเราเป็นชนชั้นสูงเกิดมาในสกุลสายไม่รู้
ืม อ่า
เอ้ยพวกนั้นมันเป็นเป็นไพร่มาก่อน
อันเหยียดเหยียดละ
อ่าเหยียดละบู
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
บูจี้
เออเราเป็นสังคมที่ปฏิบัติธรรมแล้วเราไปหาครูบาอาจารย์มาแล้ว
เป็นผู้เจริญ
อ่า
ไอ้พวกนี้ไม่ไปแสดงว่ามันเป็นคนบาป
อืมอ่าเข้าใจได้
เนี่ยไหม
อ่าอ่านึกออกแล้วอืมอืม
เราแบ่งอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่าแบ่งดิ
อืม
เออเราต้องห้ามแบ่งชาติพันธุ์
อืม
สามลาภมัจฉริยะประโยชน์ผลประโยชน์
ครับ
ไม่เราต้องได้พวกเราต้องได้เว้ย
อ
อืม
เออเราต้องได้
ืม
เราเป็นไม่รู้แหละเราต้องได้เยอะกว่าพวกนี้มันกระจอกมัน
อ่า
การศึกษาต่ำมันต้องได้น้อย
ก็กันไว้ให้พวกตัวเอง
อ๋อ
เออไม่ได้เอาผลประโยชน์เป็นหลัก
ครับ
อืม
เออเอาผลประโยชน์สามคือไอ้สี่สี่เรียกว่าวันนะมัจฉริยะ
วันนะ
เออชนชั้น
ชนชั้น
อ่า
เออมีวรรณะเนี่ยมีชนชั้นผิวสีต่างกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมัยก่อนคนยุโรปนะสมัยนู้นเนี่ยคนยุโรปเขาถือว่าเขาเป็นชนชั้นสูง
ครับ อืม
เออคนผิวดำเป็นอุ้ยชั้นทาส
อ่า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 
จะมองคนไม่เท่ากัน
มันจะต่างกับข้อสองเนาะพี่บี
อืม
ใช่
เพราะข้อสองมันคือ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มคน
เป็นกลุ่มคน
อ่า
แต่อันนี้คือ
เป็นชั้น
เลน layer ของ
อ่าเป็น layer อ่าเรามองว่าฉันจบการศึกษาสูง
อ่า สูงกว่าอ่า
เราจบเมืองนอกด้วยเว้ยไว้จบเมืองไทย
<laughs> เห็นการเหนือกว่าต่ำกว่าใช่ไหมเกิดการเปรียบเทียบ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเราแบ่ง
ก็เหมือนเวลาเราไปเห็นแบบอะไรนะเค้ก
ชนชั้น
อ่า
เค้ก
อ่า
เป็นชั้นชั้น
ที่แบ่งชนชั้น
เป็น layer
อืมอืมอืมโอเค
ข้อห้านี่น่ากลัวสุด เขาเรียกว่าธรรมมัจฉริยะ
โอ้
อืม
เราแบ่งด้วยภูมิธรรมกัน แบ่งด้วยภูมิปัญญา
อ๋อ แต่งด้วยความรู้
แบ่งด้วยสิทธิ แบ่งด้วยความสำเร็จ
โอ
โอ้ กู้สำเร็จแล้วเว้ย กูเป็นคนประสบความสำเร็จอายุน้อยร้อยล้าน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ยังไม่สำเร็จกระจอก ไม่มีความพยายามไอ้พวกไม่มี passion
อืม
บูลลี่
<laughs> รู้สึกแทงใจดำเลย
อะไรเหรอ <laughs> อย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ฉันมีองค์ความรู้เนี่ย
ครับ
ฉันจะเก็บกักไว้ไม่ให้ใคร
อ
อืม
ื
เออ เก็บกักไว้ว่าโอ๊ยไอ้นี่ไม่ได้
ม
เดี๋ยวเราความความรู้หายไป
อ่า
ไม่แบ่งปัน อยากรู้จ่ายตังค์มาแพง
อ่าเดี๋ยวจะ
อ
ๆ
โค้ชให้
่า
เออ เอาวงการพระ
ครับ
อ่า
วงการพระสมัยก่อน พวกเซียนพระเนี่ย ไม่บอกเว้ย
อ่าใช่เก๊ยังไงไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอก
เออ
ก็เก๊อ่ะ
เออ
เป็นเซียนพระลูกคนเดียวแต่สมัยเนี้ยเขาก็มาไลฟ์มาโชว์ให้ดูว่า
อืมอืม
นี่มันต้องดูแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะ
อ่า
อืมสอนกันหมด
อ่า
เห็นไหมว่าองค์ความรู้พอมันไปเยอะๆอ่ะ มันเสียหายตรงไหนวะ
ใช่
ก็ดีนะทุกคนก็แบบป้องกันตัวเองได้
เออ ใช่ไหม
อืม
เออ
เออ เรามีความรู้อะไรเราแบ่งปันกันไม่ได้เหรอ
มันไม่ได้ทำให้เราจนลงแน่นอน
ไม่ได้เราต้องจัดหลักสูตร ไลฟ์โค้ช
อ่า
คุณอยากรู้เคล็ดลับรวยภายในสามวันคุณต้องเข้าเนี่ยนะ
<laughs> อืม
อ่า รับรองรู้ แล้วเปิดรอบพิเศษ
<laughs> ไอ้รวยเนี่ยไม่ใช่คนที่เข้าคอร์สรวยนะไอ้คนสอนน่ะรวยคนเดียว
อะไรวะ ไอคนสอนมันรู้ว่ามันเก็บหัวละหมื่นอย่างเงี้ย
เออ เออ
คอร์สพิเศษเนี่ยลงทะเบียนตอนนี้เนี่ย early bird หมื่นหนึ่ง
อ่า
ถ้าลงช้าสองหมื่นนะ
เออ เพราะว่าสิ่งที่โค้ชไม่ได้บอกก็คือก็เก็บเงินจากพวกคุณนั่นเอง
ใช่
เออ
แล้วหมื่นหนึ่งมาพันคนน่ะเท่าไหร่
โอ้โห
แล้วโค้ชจะรวยไอ้พวกนั้นก็
ครับ
เย่เย่เย่เหมือนเดิมว่ะ
อ่ะ
เออ
ครับผม
เออ
นะ
ตามแต่พิจารณาโยนิโสนะครับผม
อ่ะ
ครับ
อุ้ย ดูเดือดมาก อ่ะ เราพูดกันไปเยอะ เราไปกว้าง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 แล้วก็ลึก
ครับ
อืม
สุดท้ายเราเชื่อไหมฮะว่าจริงๆแล้วการที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย การที่ทำให้มันสามัคคีกันเนี่ย ไม่ว่าเราจะออกไปถึงไหนไปสารณียธรรมไปเรื่องมัจฉริยะอะไรก็ตามเนี่ยต้องแก้ไขอะไรก็ตาม
ครับ
สุดท้ายแล้วอะลึกๆข้างในแล้วอะปัญหาที่เราพูดไปทั้งหมดนะเราสามารถพูดได้แค่สามตัวเท่านั้น
อืม
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้มันไม่สามัคคี
อืม
ปัญหามันคือแค่สามอย่าง
ต้นตอของมันมีแค่สามอย่าง
แค่นี้เอง
คือจะบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดลืมก็ได้ไม่เป็นไร
แต่สามอันนี้คือเป็นหัวใจ
<laughs> พูดทำไมเสียเวลาอ่า
หมดกันที่พูดตั้งนาน
เป็นหัวใจของคำว่าสามัคคีแล้วนะอ่า
ใช่ หัวใจของมันคือถ้าเราจัดการกับมันได้เนี่ยเราจะอยู่กันได้อย่างสามัคคี
ครับ อืม
สามอัน ตัณหา ทิฏฐิมานะ
อืม
อืม
แค่นี้
ก็พูดบ่อยเหมือนกัน
back to basic
คลาสสิกมากๆเลย
back to basic เลย
อ่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย
ปัญหา
เราลองเช็คดูก่อนนะ เราฟังแล้วเราเช็คดูว่า เฮ้ย เราอยู่ในสังคม ในครอบครัว ในกลุ่มคน ในที่ทำงาน
อืม
ในพรรคการเมือง ในประเทศ ในอะไรก็ไม่รู้แหละ ที่เราอยู่เนี่ย เรามีตัณหาและมีความอยาก อยากที่จะแย่งงูน อยากให้มันได้อย่างใจที่ต้องการ อยากตัวเอง อยาก อยากให้เข้าตัวเอง
ครับ
อืม
คนเนี้ยต้องเป็นดั่งใจเรา ทำไมมันไม่เป็นดั่งใจเราวะ อย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าหัวหน้าเรา ผู้ ผู้นำเรา มันต้องอย่างนี้สิวะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ะ ด่าเขาอีก อย่างเงี้ยนะ
อ่า
อยากได้อย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นอย่างนู้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่อยากให้เป็นอย่างนู้น
คาดหวังไว้แล้ว
เออ เจ้านายเราจะต้องหล่อรวยเท่ ขับรถสปอร์ต
อืม
อืม
ปรากฏเจ้านายขับอีแตนมา ไม่ได้ อยากให้เป็นอย่างที่ใจเราต้องการ
เออ
อืม
อืม เอ่อ คนนี้เป็นอะไรวะ ไอดอลเราในเรื่องข้อคิดข้อธรรม
ครับ
ปรากฏไปเจอ ดื่ม
ดื่มเหล้า
แอลกอฮอล์
อืม
โอ้ยผิดหวัง
โกรธ
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนี่ย
เออทำไมเขาเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ดังใจนู่นนี่นั่น
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เขาก็แบบโอ้กูก็ดื่มมาตั้งนานแล้วนะ มึงถามกูเปล่าเนี่ยอย่างสมมติสมมติเฉยๆนะ
<laughs> เออ
สมมุตินะ
ครับครับ
สมมติเฉยๆเพราะการที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นโดยเอาตัวเองเป็นเบสเนี่ย
อืม
มันจะเกิดความร้อนรน
อืม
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 มันไม่ได้ดั่งใจ
อืม
อะไรเงี้ยนะ แบบเนี้ยเรียกว่าตัณหา
จริงดูจากอาการได้เลย
อืม
ดูจากอาการเมื่อ
เนาะ
ดูจากอาการ
ไหร่ก็ตามมันร้อนมันโกรธมันเกลียดมันเครียดแค้นมันคือตัณหา
ครับ
ถ้าอยากให้ถูกมันต้องเป็นฉันทะเนาะอยากสร้างเหตุอยากแล้วมันไม่ได้อยากเข้าตัวเองอ่ะ
อืม
ครับ
อืมก็จะเห็นได้ชัดว่าพอมันมีตัณหาปุ๊บมันจะเกิดอาการร้อนจริงนั่นแหละส่วนตัวบุคคลมันจะเริ่มแบบ
อืมอืมอืม
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่สุขอ่ะ
อ่ากระสับกระส่ายละ
เออทำไม
ร้อนรนกระวนกระวาย
ทำไมเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันทำอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้ละ
เออกระวนกระวายใช่ อืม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  ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็อยากเพื่อเข้าตัวเอง เรียกว่าตัณหาอยู่ที่ไหนใครมีตัณหาอยู่ที่ไหนที่นั่นชิบหาย
อืม
เพราะมันร้อนเป็นไฟ
ความสามัคคีไม่เกิด
อ่า เนาะ
อ่า
สองเอาอะไรดีมานะก็ได้
มานะครับ
มานะคือการถือตัวถือตน
อืม
ถือตัวถือตนว่าอะไรถือว่าเราสูงกว่าเขา
เราดีกว่าเขาเราแย่กว่า
อืมแล้วดีกว่าเขา
เราดีกว่าเขาแน่นอน
เขาอืม
ดีแน่ๆทำขนาดนี้แล้วดีแน่
เออ ใช่ฉันเป็นคนดีเว้ยเหมือนคล้ายๆนกกระจาบอะ
อ่าอ่าอ่า
เออแบบฉันพยายามเต็มที่เลยทำไมไม่พยายามวะ
เออกูดีกว่า
กูทำงานแทบเป็นแทบตายอูยกของก็
อืม
ๆเออ
หนักเหนื่อยนู่นนะ
<laughs> ครับ
ทำไมไม่ทำ
อืม
ทำไมไม่ทำฉันเหนื่อย
อืม
เนี่ยมานะ
พี่พี่ใส่อารมณ์ไปเกินไปแล้ว
เออรู้สึก
เอาเหรอ
รู้สึกเหมือนโดนด่ายังไงไม่รู้
อะไรชี้
<laughs> หยอกหยอกหยอกพี่
หยอกหยอก
เออ
หยอกหยอกอ่าต่อครับ
อย่างเงี้ยเฮ้ยเรามีมานะหรือว่าเราคิดว่าไม่ฉันโง่ตลอดฉันมันไม่ดีฉัน
อ่า
รู้สึกตัวเองกระจอกงอกง่อยเสมอ
ฉันมันแย่ฉัน
ก็เป็นอีกมานะหนึ่งนะ
เออ
อืม
หรือว่าเท่าเทียมกันหมดเลยคนที่มีมานะมากๆอย่างแบบคนที่เป็นสมมติเป็นผู้นำประเทศเนาะ
ครับ
หรือเป็นประเทศนู้นก็จะแบบฉันยิ่งใหญ่ฉันมีอำนาจ ฉันจะต้องจัดการต้องข่มมันเพราะว่ามันเป็นด้อยมันกว่ามันแย่กว่าเห็นเป็นศัตรูเกิดอาการหวาดระแวงเฮ้ยมันจะมาโจมตีเปล่าวะแล้วมันจะ
อืมอืม อืมอืมอืม
อ่า
ทำอะไรวะมันต้องโจมตีก่อน
อืมอืม
เออ
อ
อืม
ื
มันก็เกิดเป็นปัญหา
ม
อ่า
อืม
เป็นมานะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราดูว่าผู้นำผู้นำที่ไม่มีมานะคือประมาณว่าเขาจะไม่หวาดระแวง
ครับ อ่า
อืม
ใครแบบจะอะไรมาเราก็จะแบบฉันไม่ได้อยากจะมีอำนาจไปข่มเอาให้มันจบให้มันพังให้มันพินาศอย่างเงี้ยเปล่า
อืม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 
เออมีปัญหากันก็แบบไม่เป็นไรเราจะไม่ไปลุยใส่เขาอะ
อืม
เออก็อ่ะโอเคก็ว่าก็ว่าเข้าใจก็ก็ว่าไป
ครับ
ประมาณเนี้ย
อืม
นะมานะอยู่ที่ไหนก็ชิบหายเหมือนกัน
อืม
อืม
ตัวที่สามก็แย่ไม่ต่างกันเรียกว่าทิฏฐินะ
ทิฏฐิ
ทิฐิ
ทิฏฐิก็คือ ทิฏฐิใหญ่มากๆนะระดับประเทศก็มีอุดมการณ์แรงกล้า
อ่า
อ่าอุดมการณ์
เราฆ่าตัวตายสละชีวิตได้เราไม่บาปเว้ยเพราะทำเพื่ออะไรไม่รู้แหละ
อ่า อ่าอ่า
เพื่อประเทศชาติเว้ย
หรืออุดมการณ์เพื่อฆ่า
เย้ เออ
ฆ่าคนเอาพื้นที่ชิงพื้นที่
ใช่ ใช่เออหรือศรัทธาแรงมากๆทำเพื่อพระเจ้าของเรา
อ่า
อ่า
พระเจ้าบอกไม่รู้เรื่อง
อ่า
พระเจ้าบอกเฮ้ยไม่ไม่รู้
พระเจ้าเจ้า ขอตอนไหน
เออ
เออศรัทธามากๆ
เกี่ยวเกี่ยวกับเราตอนไหนอืม
ศรัทธามากๆแล้วก็พัง
เออ
แม่ศรัทธาอย่างแรงกล้าว่าคนนี้คือสุดยอดในโลกล่า
อืม อืมอืม
เออมีกรอบทิฏฐิคือทฤษฎีอันเดียวกันนะ
ครับ
มีกรอบเอาไว้ เออคนที่มีทิฏฐิมากๆลักษณะสำคัญสามประการที่จะเกิดขึ้นจะเห็นรู้เลยว่าคนนี้มีทิฏฐิมากหนึ่งหลงไหล
อาการหลงไหลมาก่อนเลยใช่ไหม
ก็จะหลงไหลอยู่กับความคิดความข้อมูลที่ตัวเองมี
หลงไหลคนนั้น
อืม
ไอดอลของเราเนี่ยตดยังหอมอ่ะ
เออ
อ่ะ
<laughs> เหมือนแบบหม้กหมกมุ่นแบบจัดๆเลยนะ
โอ หลงไหลมาก
เออ ของมันดี
เออ
ๆเออ ขนาดขี้เคยเอาไปกินอ่ะ
ครับ
<laughs> เออ
อ่า
ที่ใหม่มาหอม
อ่ะ
อ่า
ไอ้นู่นถ่ายเถยมาโอ้โหนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทองชัด
เออ
ของมี
เนี่ยหลงไหลไหม
ๆเออ
อ่าหลงไหล
หลงไหลไม่พอมันจะไปเรื่อยๆมันจะไปถึงเหลวไหล
เหลวไหล
อ่า
คือทำอะไรแล้วแบบคนที่แบบเขาไม่เขามองมองแล้วแบบอะไรอ่ะ กินขี้อ่ะ
<laughs> เออ
อ่าชัดชัดเลย
มันเหลวไหลอ่ะ
ครับ
ภาพมา
อืม
กลิ่นกลิ่นเริ่มตามมาแล้ว
อ่ะ
ครับ
หลงไหลเหลวไหลสุดท้ายเนี่ยคนคนนั้นจะไปจบด้วยความรุนแรง
อ๋ออาการหนักแล้ว
อืม
ด่าด่าพ่อแม่ครูอาจารย์เราใช่ไหม
อืมอืมอืม
มาแตะได้ยังไง
ไม่นะอย่ามาแตะนะเขาเป็นอริยบุคคลนะเขา
เออ
อ๋อ
เป็นเออเป็นอรหันต์นะพูดได้ปามาสนะ
อืมอืม
เออตก
อย่ามายุ่งนะ
อืมอืม
นรกนะตกนรกนะ
อย่ามายุ่งนะตกนรกนะ
ครับ
เออ
เออไม่รู้เขาทำอะไรก็ถูก
อืม
ฉี่รถหัวก็โอเค อย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีความรุนแรงเพราะเขารู้สึกว่านี่คือกรอบทฤษฎีของเขา
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ
นะคนที่มีทิฏฐิมากเราจะเห็นเลยหลงไหลก่อน
อืม
ไอดอลของฉัน เก่งเป็นคนดี
อืม
เหลวไหลไปหมดบ้าบออะไรไม่รู้สุดท้ายก็จะรุนแรงแล้วถ้าเกิดคนคนนั้นไม่ได้ดั่งใจว่าตอนแรกเป็นไอดอลอยู่
อ่า
รู้สึกว่าแบบทำไมมันทำไม่ได้ดั่งใจอ่ะมีตัณหาใช่ไหม
อ่า
มีมานะด้วยเทียบเทียบกัน
ใช่ใช่เริ่มเปรียบเทียบแล้ว
อืม
เออมันเริ่มพอมันเหลวไหลมันมันจะรุนแรงใส่นั่นแหละ
อ๋
อืม
มันจะกลับไปด่าครูบาอาจารย์ตัวเองนั่นแหละ
อย้อน ย้อนกลับ
ใช่
โดนของย้อน
เออมันจะย้อนกลับไปแล้วก็จะแบบว่าตอนแรกก็หลงไหลเนี่ยเห็นไหมตอนแรกเนี่ยฉันรักนะ
ยิ่ง
เป็น
ยิ่งรักมากยิ่งเกลียดมาก
เป็นพี่ชายฉันเออเป็น
เออ
พี่ชาย
ครูบาอาจารย์ฉัน
เป็นไอดอล
โอ้เป็นไอดอลทำอะไรก็ดีพอไม่ได้แล้วมันเริ่มเนี่ยพอมันหลงมากๆมันก็เริ่มเหลวไหลแล้วก็แบบทำอะไรแต่บอกให้ทำอะไรไม่ทำนะ
อืม
สอนให้ทำอะไรไม่ไม่ทำนะ
อืมอืมอืม
ทำอะไรที่แบบไม่แคร์สุดท้ายจะรุนแรงกลับมาใส่
อื
อืม
ก็ไม่ได้ดั่งใจทำไมอาจารย์ไม่เป็นอย่างนั้นทำไมอาจารย์ไม่ทำแบบนี้
ม
อืม
ทำไมพูดจาอย่างนั้นกับฉัน
อืม
รุนแรงใส่ทันที ก็มีเหมือนกัน
อืมอืม จริงๆมันเป็น
นั้น
checklist เลยนะ
ใช่ไอ้ปันอ่าปปัญจธรรมเนี่ยก็คือตัวที่น่ากลัวมากที่เวลามันอยู่ที่ไหนก็ตามจะเกิดปัญหาก็คือตัณหาทิฏฐิมานะ เราก็ต้องเช็คเนาะ
อืม
จริงๆเอาถ้าถ้าไอ้สามตัวเมื่อกี้มันมีธรรมะตรงข้าม
อ่า
ของมันด้วยไหม
ตัณหาอยากเหมือนกันตรงข้ามคือฉันทะ
ท่านพระ
อืม
อยากในทางที่ถูกต้องอยากสร้างเหตุอยากปลูกได้มะม่วงก็ก็ต้องปลูกมะม่วงถูกไหมไม่ใช่ไปปลูก
ทำเหตุ อืม
มะยมแล้วมันได้มะม่วงก็ไม่ใช่
ครับ
รดน้ำพรวนดินใช่ไหมเพราะนั่นก็คือต้องมีฉันทะ
อืม
อืม
อ่ามานะอะไร
มานะ
เออตรงข้ามกับมานะ
ตรงข้ามกับมานะ
ตรงข้ามกับมานะ
อย่าบอกว่าไม่มานะนะ
สมานัตตา ฮะ
จริงๆอ่ะมีเพียบเลยต้องบอกมานะสิ่งที่ตรงข้ามมีเพียบเลยเช่นการวางอุเบกขาการอยู่กับปัจจุบัน
ใช่ อ่า
อืม
การวางสมานัตตาไม่เลือกที่รักมักที่ชังอย่างเงี้ยก็ใช่แล้วจริงๆลึกๆมันคือการละตัวกูของกูเนี่ยแหละ
ครับ
อ
ทำไมเราจะต้องเป็
อืม
ืม
นอะไรด้วยล่ะทำไมเราต้องเหนือเขาทำไมเราต้องด้อยต่ำกว่าเขาอ่ะเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเป็นปัจจุบันแบบปกติก็ได้
อืม
ถูกไหม
อืมละตัวละตน
อืม อ่าทิฏฐิหรือทฤษฎีจริงๆมันก็คือกรอบที่เราสร้างขึ้นมาเองจริงๆขั้วตรงข้ามแบบเห็นได้ชัดง่ายๆคือสัจจะนั่นแหละก็คือความเป็นจริงนั่นแหละ
อืม
อืม
ความเป็นจริงไงก็คือเป็นอย่างนั้นในว่าวันนี้เขาพูดอย่างนี้ก็เป็นแบบนี้เขาก็เป็นคนก็คือเขาเป็นคนคุณไปสร้างกรอบให้เขาเองมากกว่าว่าเขาเป็นอาจารย์
อืม
อืมแล้วพอมันไม่ได้อย่างใจก็ไปโกรธเขาแต่จริงเขาคือคนคนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
อืม ก็คือมันไม่เป็นตามธรรม
ใช่มันไม่เป็นไปตามธรรมถูกต้อง
อืม
อืม
อืม เนาะ
ครับ
อืม